ตุ๊กใช้เวลาเกือบสองปีในการจะทำห้องเนี่ยให้เสร็จ คือทุกอย่างมันถูกออกแบบมาหมดแล้วอะชอบมาก และอยากใช้เวลาในทุกวันในห้องนี้ และจากที่เราชอบอยู่บ้านอยู่แล้วอะเรายิ่งชอบอยู่บ้านมากกว่าเดิมอีก ห้องครัวในฝันของแม่ตุ๊กนะคะ คือในบ้านเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันมีห้องที่แต่ละคนน่ะชอบอยู่ เช่นจินเรนนี่เขาก็จะมีห้องของเขาที่เป็นห้องทำการบ้านห้องเล่น พี่เหว่งเขาก็จะมีนั่งดูหนัง แต่ตุ๊กอะด้วยความที่เราอะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ตุ๊กก็บอกพี่เหว่งไว้นานมากแล้วว่าตุ๊กอยากมีห้องห้องหนึ่งที่มันเป็นห้องของตุ๊กอะคือพี่เหว่งหรือลูกๆจะเข้ามาก็ได้ไม่ได้ติดอะไร แต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีห้องห้องหนึ่งที่เราสามารถบอกได้ว่าทุกอย่างในห้องนี้เราชอบมันหมดทุกอย่างจริงๆ เรามีความสุขมากๆที่อยู่ในห้องนั้น มันก็เลยเป็นที่มาของห้องครัวในฝันของแม่ตุ๊กนะคะ เราเริ่มหารูปจากใน Pinterest ว่าเราชอบครัวแบบไหน เราชอบ mood and tone แบบไหน มันก็จะเป็นรูปครัวสไตล์ที่ตุ๊กชอบ ความมีหินอ่อนอยู่ในนั้น ตุ๊กจะเป็นคนชอบโทนสีที่มันมีความ soft earth tone แล้วก็มีความเป็นผู้หญิง แต่ละมุมก็จะเห็นได้ว่ามันมีความแบบ Pinterest สูง เพราะว่าเราเอา reference มาจาก Pinterest ค่อนข้างเยอะ จานชาม โคมไฟ เครื่องใช้ในครัว พื้นห้องม่านเนี้ย ส่วนใหญ่อะจะเอามาจาก Pinterest แทบทั้งหมดเลย ด้วยความที่ห้องนี้มันมีความเป็นตัวตุ๊กสูงมากอะนอกจากมันจะเป็นครัวที่ตุ๊กใช้ชงชากาแฟทำขนมเล็กๆน้อยๆอะมันก็เป็นห้องที่ตุ๊กอะชอบตื่นมาตอนเช้าแล้วมานั่งอ่านหนังสือ มุมนี้จะเป็นมุมที่ตุ๊กนั่งอ่านหนังสือแทบทุกวันเลย ตุ๊กรู้สึกว่าการเริ่มต้นวันที่เราได้อ่านหนังสืออะมันดีกับใจเราจังเลย มันทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นการเริ่มต้นวันที่ดี เมื่อสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นครัวนอกแล้วก็เป็นห้องเก็บของ เราก็เลยเริ่มคิดว่าจะออกแบบมันยังไงก็ปรึกษาพี่เวงเขาก็ถามตุ๊กว่าตุ๊กก็ชอบอะไรบ้างตุ๊กก็บอกว่าตุ๊กชอบห้องที่แสงเข้าเยอะๆแล้วก็มีรายล้อมไปด้วยต้นไม้ภายนอกอ่ะตุ๊กจะชอบแบบนั้น คือตุ๊กใช้เวลาเกือบสองปีในการจะทำห้องเนี่ยให้เสร็จ มันก็จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างใช้เวลาก็คือเราต้องทุบหลายส่วนออกเยอะมาก ทุบในโซนห้องน้ำออก ทุบในโซนครัวเก่าออกทุบในโซนที่มันเคยเป็นห้องซักผ้ามาก่อน แล้วด้วยความที่เราไม่ได้รื้อโครงสร้างของเสาออกอ่ะ มันก็จะมีเสาอยู่ตรงกลางของห้องอยู่ ซึ่งอาจจะดูแปลกนิดนึง แต่ว่าแล้วด้วยความที่เราไม่ได้อยากจะรื้อมันเยอะ มันเหมือนว่าเราเคลียร์พื้นที่ให้โล่งแล้วก็สร้างห้องใหม่อีกห้องหนึ่งขึ้นมา คือกว่าจะทุบและเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดเสร็จอ่ะ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร คือมันไม่ใช่แค่ภายในแล้วอะค่ะ มันจะเป็น exterior ด้วยก็คือภายนอกตุ๊กก็มองว่าเออเราอยากได้ห้องที่มันแวดล้อมไปด้วยต้นไม้ มันก็เลยมีช่วงเวลาที่เราต้องทำสวนข้างนอกด้วย และการทำสวนข้างนอกมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะ มันมีทั้งเรื่องการปูพื้นใหม่ มีบ่อเลี้ยงปลาเล็กๆล้อมพื้นที่ห้องนี้ ต้นไม้ที่เลือกอ่ะก็จะค่อนข้างละเอียดว่าเออเราอยากเลือกพันธุ์ที่แบบมีกุหลาบด้วยนะ ตอนนี้มันจะไม่เห็นกุหลาบนะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบมีกุหลาบให้เห็นบ้าง ตุ๊กเป็นคนชอบต้นไม้ที่มันมีแบบลูกเล็กๆอ่ะตุ๊กก็ไปเจอมาจากงานบ้านและสวน เรารู้สึกว่าต้นนี้มันมีความใกล้เคียงต้นไม้จริงมากที่สุดละ ก็เลยเลือกต้นไม้ปลอมที่จะอยู่ในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้หลากหลายแซมกันไปอ่ะ มันก็เลยใช้เวลานานด้วยในด้านภายนอก ส่วนภายในเนี่ยพี่เหว่งเขาเป็นคนเขียนแบบคร่าวๆให้ตอนแรก ตุ๊กอยากได้ครัวใช่ไหม ในห้องนี้มันจะมีครัวแล้วมีอะไรอีก มีมุมนั่งเล่น มีมุมที่สามารถถ่ายคลิปได้ ถ่ายคอนเทนต์กับลูก หรือว่าถ่ายคอนเทนต์ของตัวเองได้ พี่เหว่งเขาก็จะเขียนสเก็ตให้ พื้นห้องเนี่ย ตุ๊กเป็นคนชอบพื้นที่มันเป็นเหมือนก้างปลาก็จะเป็นห้องที่มีพื้นที่ไม่เหมือนห้องข้างนอก พื้นที่ตุ๊กใช้มาจากแบรนด์ บี เอ็ม ที นะคะ ลายเสมือนไม้จริงเลย เวลาตุ๊กเดินหรือเหยียบอะตุ๊กรู้สึกได้ถึงความสะอาด มันไม่บวมน้ำด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้กาวในการติด แล้วก็ป้องกันการลื่นล้มได้ดี คือด้วยความที่เราอะตั้งใจมากๆว่าอยากให้ห้องเนี้ยมันตรงใจเราจริงๆ และอยากใช้เวลาในทุกวันในห้องนี้ มันเลยทำให้เราละเอียดมากในการเลือกของที่จะเอามาอยู่ในห้องเนี้ย สิ่งที่ตุ๊กใช้เวลาตัดสินใจอยู่นานมาก และก็คิดว่ามันคือการลงทุนในระยะยาวอะก็คือครัว ทำไมถึงตัดสินใจนาน เพราะว่าราคาครัวเนี้ยค่อนข้างสูง แต่เราก็คิดว่าการลงทุนครั้งเนี้ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวที่เราไม่ต้องเปลี่ยนครัวบ่อยๆ สิ่งที่เราเลือกใช้อะมันมีความคงทน มันไม่ต้องซ่อมบ่อย ครัวนี่จำได้ว่าไปหาตามหาดูเยอะมากในงานแฟร์ต่างๆ ก็ยังไม่เจอที่ถูกใจสักที เราอยากได้ครัวที่มันมีความมินิมอล แต่ว่ามันก็มีฟังก์ชันที่เรารู้สึกว่ามันใช้ประโยชน์ได้ดีในพื้นที่เล็กๆ แล้วมีวันหนึ่งอ่ะตุ๊กไปเดินงานบ้านและสวน แล้วตุ๊กไปเจอแบรนด์เนี้ย ตุ๊กเห็นภาพตัวเองใช้ครัวแบบเนี้ยที่บ้านของเรา เป็นครัวไทยบวกญี่ปุ่นนะคะ จากแบรนด์ อาร์ เอ็น ซี ครัวเป็นแบบ body stainless ทำความสะอาดง่ายมาก แล้วครัวนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไง ตุ๊กคุยกับพนักงานที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับครัวนี้ และเขาก็พูดมาถึงคอนเซปต์ของซิงค์ แล้วมันประทับใจตุ๊กมากเลยอะเราไม่เคยได้ยินคอนเซปต์แบบนี้มาก่อนจากที่ไหนอะคือครัวนี้มีคอนเซปต์มาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วเขาเล่าถึงคอนเซปต์ที่แม่บ้านญี่ปุ่นอะเขาจะทำครัวเยอะใช่ไหม แล้วพ่อบ้านเวลากลับมาเนี่ยเขาก็จะเหนื่อยมาก เขาไม่อยากให้เสียงดังการทำครัวมันชงเชงรบกวนพ่อบ้านเขาก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มันเสียงเบาที่สุดอะเวลาเราวางจานชามหรืออะไรในซิงค์อะเสียงจะเบามาก แม้กระทั่งเวลาเราเปิดก๊อกอะน้ำมันก็ไม่กระเด็นเยอะ ให้ดูว่าเวลาเปิดน้ำอะ มันไม่กระเด็นอ่ะ มันกระทบแบบมันกระเด็นโดนเราน้อยมาก แล้วก็เสียงมันก็เบาด้วย ซิงค์นี้จะเป็นซิงค์อ่างล้างจานจากแบรนด์ Clean Up มีเทคโนโลยี e-coat เคลือบไม่ให้มีสิ่งสกปรกเกาะติด มันเคลือบไปกับเนื้อสแตนเลสช่วยเรื่องความสะอาด คราบสกปรก ไวรัสแบคทีเรียจะไม่เกาะติด ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก เพราะว่าซิงค์เนี่ยเป็นจุดสุดท้ายก่อนอาหารจะถึงมือเรานะ ถ้าซูมไปจะเห็นว่ามีปุ่มเล็กๆบนสแตนเลสเพื่อกักเก็บรอยต่างๆไว้บนสุด มีโฟมรอบซิงค์เพื่อคุมอุณหภูมิ เจอความเย็นหรือไอน้ำก็จะไม่เกาะนะคะ ใช้งานยาวนานทน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลย ก็ตอบโจทย์ความต้องการของเรานะ ส่วน counter top เนี่ยเป็นแบบ food grade ยี่ห้อ Handstone นะคะ ตุ๊กชอบแบบ pattern ของเขามากเลยอะสีแบบตรงใจเรามาก วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นควอตซ์นะคะ เขาบอกว่ามันจะทนพวกกรดด่าง จากการทำอาหารได้ดีกว่าหินอ่อน แถมไม่มีรูพรุนตามธรรมชาติด้วยค่ะ ส่วนสีที่ใช้ในครัวเนี้ยเป็นสีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็น water base ด้วย และอีกหนึ่งสิ่งที่ตุ๊กชอบมากที่มันเหมาะกับพื้นที่เล็กในห้องครัวนี้นะคะ ก็คือที่วางจานชาม มันโยกลงมาได้อะมัน save พื้นที่เราได้เยอะมากเลย เพราะว่าครัวข้างนอกเนี่ยเวลาวางจานชามอะมันจะกินพื้นที่ข้างๆซิงค์แต่ครัวเนี่ยมันจะไม่ใช่ มันสามารถดึงขึ้นดึงลงได้ save พื้นที่ไว้เยอะพอสมควร คือทุกอย่างมันถูกออกแบบมาหมดแล้วอะบวกกับ mood and tone มันก็ได้อย่างที่ตุ๊กหามัน reference อันนี้ก็เป็นมุมที่ตุ๊กไว้อบขนมนะคะ อาจจะเป็นมุมเล็กๆ เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะ เราเห็นผนังตรงนี้มันว่างอยู่ก็เลยหารูปมาติด และตุ๊กชอบรูปของศิลปินคนนี้โซเฟีย รู้สึกว่าดูแล้วมัน relax ดี ข้างบนยังไม่แน่ใจว่าวางอะไรดีอาจจะมีแบบต้นไม้ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของตกแต่งที่ตุ๊กคิดว่ามันน่าจะเข้ากับ mood ของห้องนี้ แล้วก็ มุมนี้ สวยไหมอะสวยนะ เหมือนใน Pinterest เลย ก็เป็นมุมครัวที่ ใช้บ่อยนะคะ เวลาตุ๊กทำกาแฟหรือว่าถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยหันมาก็จะแบบล้างจานนั่นนี่ได้สะดวก ตุ๊กรู้สึกว่าตุ๊กใช้เวลาอยู่ในห้องนี้อย่างคุ้มค่าและมีความสุขมากๆเลย ชอบมาก เวลาเรามีห้องที่เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นห้องของเราเอง และทุกอย่างมันคือสิ่งที่เราชอบอะและจากที่เราชอบอยู่บ้านอยู่แล้วอะเรายิ่งชอบอยู่บ้านมากกว่าเดิมอีก